มทบ สยี่สิบสอง จัดพิธีอำลาผู้บังคับบัญชาของทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลัดที่หนึ่ง อบจ.พร้อมจัดการเลือกตั้ง สอบจ.และนายกอบจ.สวนสัตว์อุบลจัดงานลอยกระทงผี นักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครจัดงานลานวัฒนธรรม สี่ ภาค ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ฝากค่านิยม สิบสอง ประการ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีของสังคม ในพิธีอำลาผู้บังคับบัญชาของทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลัดที่หนึ่ง
เข้าไปดูแลช่วยเหลือ เพราะ
พลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เป็นประธานในพิธีอำลาผู้บังคับบัญชาของทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลัดที่หนึ่ง และให้โอวาทและชื่นชมต่อทหารทุกคนที่ครบวาระปลดจากกองประจำการ และมาร่วมพิธีอันมีเกียรติในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ท่านทั้งหลายมาปฏิบัติหน้าที่ของชายชาติทหารเป็นเวลา สอง ปี ได้เสียสละหยาดเหงื่อแรงกายและความสุขส่วนตัวเพื่อมารับใช้ประเทศชาติตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารด้วยความมุ่งมั่นอดทนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยด้วยความเข้มแข็งและเสียสละอันเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนอย่างกว้างขวางส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีและประชาชนมีความเชื่อมั่นต่อกองทัพบกเมื่อถึงวาระที่ทุกคนจะต้องอำลาชีวิตการเป็นทหารกองประจำการออกไปเป็นทหารกองหนุนขอให้พึงระลึกอยู่เสมอว่าเรายังมีหน้าที่ของการเป็นทหารกองหนุนที่ต้องคอยติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอยู่เสมอหากมีข่าวสารสำคัญอันจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติขอให้แจ้งหน่วยทหารหรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวสารเกี่ยวกับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติผู้มีอิทธิพลยาเสพติดที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติในปัจจุบันพวกเราต้องคอยสอดส่องระวังป้องกันและกำจัดให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยของเรา และขอฝากค่านิยม สิบสอง ประการซึ่งจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีของสังคมให้ทุกคนนำไปเผยแผ่และขยายสู่ครอบครัวและชุมชนให้กว้างขวางดังนั้นต้องจดจำและทำความเข้าใจให้ได้อย่างลึกซึ้งถ่องแท้เพราะความหมายของค่านิยมทั้ง สิบสอง ข้อนั้นครอบคลุมถึงความดีงามและเอกลักษณ์ของความเป็นไทยที่ครบถ้วนอย่างแท้จริงถ้าตัวเราและชุมชนของเราปฏิบัติได้อย่างจริงจังจะช่วยให้สังคมไทยดีขึ้นอย่างแน่นอน องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีโดยเปิดรับสมัครในวันที่ สองถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะส่วนวันเลือกตั้งคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
และเราได้มีการ
ที่ห้องประชุมชั้น สาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นายสวัสดิ์ฤทธิสิงห์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในการเตรียมจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสอบจ.และการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจ.ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการสมัครรับเลือกตั้งกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งแต่งตั้งอบรมเจ้าพนักงานตรวจสอบบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มชื่อถอดชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งดำเนินการเกี่ยวกับการลงคะแนนการนับคะแนนและการประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งและอื่นๆที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสำหรับกำหนดวันรับสมัครระหว่างวันที่ สองถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดเตรียมสถานที่รับสมัครไว้ที่ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์โอท็อป องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนวันเลือกตั้งคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี หรือสอบจ.จะมีการเลือกตั้งทั้งสิ้น สี่สิบสอง คนจาก สี่สิบสอง เขตเลือกตั้ง ด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีหรือนายกอบจ.จะมี หนึ่ง คน โดยใช้พื้นที่จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งเดียวสำหรับผู้ที่สนใจอยากสมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสอบจ.และสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจ.ขอรับเอกสารสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีชั้นสองโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง ห้า ห้า หก หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อุบล ดอท จี โอ ดอท ที เอช
อันนี้ได้เตรียมการแล้วนะครับเราได้ตั้งศูนย์ประสานการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับโดยตั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆเพื่อรับผิดชอบในเรื่องประสานงานกันในระดับอำเภอกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดประสานกับ เจ้าที่เลือกตั้งนะครับ ผู้แทนของกกของนายอำเภอที่อยู่ใน อนุกรรมการของระดับอำเภอต่างๆซึ่งตอนนี้นะครับเราได้เตรียมทั้งสถานที่ที่จะรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งคณะกรรมการที่จะดำเนินการตรวจหลักฐานการรับเงินค่าสมัครนะครับตลอดจนออกใบ นะครับออกใบ หลักฐานที่แสดงว่าท่านได้มาสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกหรือเป็นสอบจ.เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเราจะรับสมัครที่ โอท็อป เซ็นเตอร์ ข้างหอนาฬิกานะครับในวันที่สองถึงวันที่หกพฤศจิกายนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ ให้มากันมากๆนะครับเพื่อเราจะได้เลือกคัดสรรคนดีนะครับเข้ามาบริหารจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับเลือกคนดีนะครับมีความรู้ความสามารถด้วยมีความคิดสร้างสรรค์ นะครับคิดเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีว่าในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยจังหวัดอุบลราชธานีควรมีหน้าตาอย่างไรนะครับเราสามารถที่จะแข่งขันในเรื่องการท่องเที่ยวแข่งขันในเรื่องการค้าการลงทุนการค้าชายแดนกับจังหวัดเพื่อนบ้านเราหรือได้หรือไม่อย่างไรนะครับนี่อยากให้มาอยากให้คนดีๆมีความรู้ความสามารถอย่างนั้นเข้ามานะครับโดยเฉพาะมีการส่งเสริมการคิดดีพูดดีทำดีการรักษาจารีตประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดอุบลราชธานีเอาไว้นะครับ
ทางด้านสวนสัตว์อุบลราชธานีสร้างสีสันดึงดูดนักท่องเที่ยวต้อนรับวันฮาโลวีนโดยให้เจ้าหน้าที่นะคะแต่งตัวเป็นผีไทยร่วมถ่ายรูปกับประชาชนค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันลอยกระทงและเป็นวันฮาโลวีนสวนสัตว์อุบลราชธานีได้จัดทำกระทงแจกนักท่องเที่ยวโดยแต่งตัวเป็นผีเช่นผีปอบผีตายท้องกลมผีเด็กผีไทยเพื่อสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่สวนสัตว์ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถนำหางบัตรมาแลกรับกระทงและแลกลุ้นของรางวัลณจุดแจกซุ้มประชาสัมพันธ์สวนสัตว์อุบลราชธานีและกระทงนั้นเป็นกระทงที่เหล่าผีใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่มีในสวนสัตว์แจกนักท่องเที่ยวมีจำนวนจำกัดขณะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังสวนสัตว์อุบลราชธานีในวันนี้ต่างหยอกล้อกับบรรดาผีอย่างสนุกสนานส่วนเด็กๆบางคนไม่กล้าที่จะเข้าใกล้วิ่งหนีไปหลบอยู่หลังผู้ปกครองทางนี้สวนสัตว์อุบลราชธานีจัดบรรยากาศงานฮาโลวีนภายในสวนสัตว์ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนอกจากนี้ยังได้ชมความน่ารักของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ภายในส่วนแสดงต่างๆอีกด้วย นักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดงานลานวัฒนธรรมสี่ภาค เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย บรรยากาศการจัดงานลานวัฒนธรรมสี่ภาคของนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นไปอย่างอบอุ่น โดยมีศาสตราจารย์ และนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์ และนักศึกษาคณะอื่นๆ ให้ความสนใจเข้าร่วมชมงาน และถ่ายรูปตามซุ้มต่างๆกันอย่างคึกคัก อาทิซุ้มภาคกลาง ซุ้มภาคเหนือและซุ้มภาคอีสาน นอกจากนี้ภายในงานยังมีซุ้มอาหารรสชาติอร่อยให้เลือกรับประทานอีกด้วย โดยการจัดงานในครั้งนี้ โดยรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานในการเปิดงานภายในงานมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจ มีการแสดงวงโปงลางบัวอุบล จากนั้นเป็นการแสดงสี่ภาคโดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งเป็นชุดการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคประกอบด้วย ภาคกลาง การแสดงชุดระบำอยุธยา ภาคเหนือการแสดงชุดฟ้อนที ภาคใต้การแสดงชุดรองเงง และภาคอีสานการแสดงชุดฟ้อนหางนกยูง ปิดท้ายด้วยการแสดงวงโปงลางบัวอุบล ทั้งนี้ภายในงานมีนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ร่วมแต่งกายชุดพื้นเมืองสี่ภาค เข้าร่วมงานจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งหวายขอเชิญชวนทุกท่านร่วมลอยกระทงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสวนสาธารณะหนองหอ โดยมีกิจกรรมดังนี้ องค์การบริหารส่วนบุ่งหวายจัดสถานที่และอำนวยความสะดวกในการลอยกระทงตามประเพณี ประชาชนร่วมลอยกระทงขอพรและขอขมาพระแม่คงคา สืบสานอนุรักษ์ประเพณี เชิญชวนทำกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น เชิญชมการจัดตกแต่งสถานที่ลอยกระทงอย่างสวยงาม และขอความร่วมมือผู้ที่ร่วมลอยกระทง สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เพื่อสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอันดีงาม สืบสานอนุรักษ์งานประเพณีลอยกระทงของตำบลบุ่งหวาย ศูนย์เอื้ออาทรคนพิการอบจ.อุบลฝ่ายสวัสดิการสังคมกองส่งเสริมคุณภาพชีวิตโซนกลางได้ออกตรวจเยี่ยมและซ่อมกายอุปกรณ์ให้กับผู้พิการในเขตอำเภอเหล่าเสือโก้ก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้มีพิธีลงนามการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบอุบลราชธานีโดยได้รับเกียรติจากนายสวัสดิ์ฤทธิสิงห์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์พิทักษ์พงษ์จันแดงรองนายแพทย์สสจอุบลราชธานีดร.นิภาคงเพชรหัวหน้ากลุ่มนโยบายและวิชาการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีนายวุฒิชัยลำดวนผอ.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบอุบลราชธานีร่วมลงนามในครั้งนี้ พี อี เอ เตือนประชาชนห้ามปล่อยโคมลอยใกล้เสาไฟฟ้าการปล่อยโคมใกล้แนวเสาไฟฟ้าแนวสายส่งไฟฟ้าแรงสูงและสถานีไฟฟ้าแรงสูงอาจเกิดอันตรายต่อทรัพย์สินได้โคมลอยติดค้างบนสายไฟฟ้าแรงสูงก่อให้เกิดอัคคีภัยเป็นสาเหตุทำให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องหรือกระแสไฟฟ้าดับโคมลอยติดค้างหรือตกบนหลังคาบ้านอาจทำให้เกิดอัคคีภัยได้หากพบเห็นโคมลอยติดค้างสายไฟฟ้าแรงสูงกรุณาแจ้ง พี อี เอ ในพื้นที่หรือโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานียินดีต้อนรับนายธาตรีพิบูลมนทาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีและนางราตรีสดีวงศ์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งณวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีในวันจันทร์ที่สองพฤศจิกายนนี้สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ฉลองฮาโลวีนแบบฝรั่งหรือจะทำบุญในวันเพ็ญแบบไทยๆ กาชาดชวนสนุกแต่งกายแฟนซีแบบผีๆ จะผีไทยผีเทศมาร่วมสัมผัสบรรยากาศบริจาคโลหิตแบบฮาโลวีนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันเพ็ญเดือน สิบสอง หนีผีมาให้เลือดณภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีสภากาชาดไทย นายวิลาศบุญโตผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่ศูนย์ลงพื้นที่ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลพื้นที่จริงณสวนคุณตาทองเลื่อนอำเภอลาศรีสไลและโคกหนองนาโมเดลบ้านกะทิตำบลปราสาทอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคำน้ำแซบการรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงที่หนึ่ง ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ คุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยกเว้นรับบำนาญประกันสังคมสามารถลงทะเบียนได้สอง ไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สาม เป็นผู้เกิดในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้า ห้าร้อยสี่ ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า สี่ มีภูมิลำเนามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลตำบลคำน้ำแซบ นายทัศนะคูณค้ำเกษตรอำเภอม่วงสามสิบประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือนตามระบบส่งเสริมการเกษตรโดยนางสาวสุพรรษาสุขเทศรักษาการเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานณห้องประชุมพระพิรุณหนึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัด คืนวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันลอยกระทงงดถนนคนเดินหนึ่งวัน ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สี่สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล สิบแปด บาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สิบหก บาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบ บาท แปดสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท สิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นโดยมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ